พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล ทรงเป็นประธานในพิธีการบำเพ็ญกุศล ถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จไปยังพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานในพิธีการบำเพ็ญกุศล ถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานสงฆ์ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าไตรในการบำเพ็ญกุศลครั้งนี้ด้วย ซึ่งคณะข้าราชบริพารและผู้จงรักภักดีจัดขึ้น เพื่อน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี พระราชธิดาพระองค์เดียว ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก กับพระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตลอดพระชนชีพ ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของปวงประชา ของประชาชนนานับประการ อาทิทรงสนับสนุนให้มีการจัดตั้ง หอวชิราวุธานุสรณ์ เพื่อรวบรวมพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และมีพระดำริให้จัดตั้งมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือกิจการของหอวชิราวุธานุสรณ์ ทรงรับเป็นนายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา ที่พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี พระมารดาทรงจัดตั้งขึ้นเพื่อการกุศลเช่นมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษา ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา บำรุงโรงพยาบาล สถานสงเคราะห์ และองค์กรสาธารณกุศลต่างๆ